สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกทุกคนค่ะ พบกับคุณครูนางสาวณัฐการหมันจันทร์หรือครูแพมกับวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อวานนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยถิ่นเหนือไปแล้วค่ะ วันนี้ครูแพมจะมาสอนเป็นภาษาไทยถิ่นอีสานค่ะ เป็นภาษาที่ใช้กันในภาคอีสานหรือที่เราเรียกกันอย่างเป็นทางการว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูก็มีเพลงนะคะ สนุกสนุกที่ใช้ภาษาไทยถิ่นอีสานมาฝากกันค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ตึงตึงตึงกำภูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไผเอ่ย ว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบาย ตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟน หนุ่มขอนแก่นละภาวะพวัง ลมพัดตองใบตองบ้านนองไหวสัน ยังคิดถึงคำมัน ว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลัง ดึกดื่นยังตื่นภาวะหัวใจเววาแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายและน้องพ่อปะทัง แต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ
สำหรับเพลงที่นักเรียนได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ชื่อเพลงว่าสาวเลยยังรอนะคะ เป็นเพลงที่ใช้ภาษาไทยถิ่นอีสานนะคะ ในชื่อเพลงก็บอกไว้แล้วค่ะว่าเป็นภาษาอีสาน เพราะว่าอะไรคะ จังหวัดเลยอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ในภาษาไทยถิ่นอีสาน แล้วก็จะได้รู้ที่มาว่าภาษาไทยถิ่นอีสานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมจึงมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาษาลาว ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้คำตอบแล้วไปเรียนพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบทเรียนของเราคือเรื่องภาษาไทยถิ่นอีสานค่ะเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าภาคอีสานนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีไปหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ จะเจอกับเนื้อหาเรื่องของภาษาถิ่นค่ะ ซึ่งเมื่อวานนักเรียนได้อ่านไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ให้ดูเกี่ยวกับคำของ คำในภาษาไทยถิ่นอีสานเมื่อเทียบกับภาษาไทยมาตรฐานหรือเทียบกับภาษาถิ่นอื่นๆ จะใช้เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ หลายๆคนคงเคยสงสัยนะคะว่าทำไมภาษาไทยถิ่นอีสานจึงมีความคล้ายกับภาษาลาวนะคะ ครูขอ เกริ่นนำก่อนว่าถ้าเราพูดถึงภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จะมีพื้นที่ที่ใหญ่ ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งในสามของประเทศเลย จะมีลักษณะเป็นที่ราบสูงค่ะ เป็นดินแดนที่มีอารยธรรม ซึ่งเราจะมีอารยธรรมโบราณนะคะ ชื่อว่าอาณาจักรล้านช้างค่ะ ทำไมเราถึงรู้ว่ามีอาณาจักรล้านช้างในบริเวณภาคอีสาน เพราะว่ามีการค้นพบโครงกระดูกและเครื่องใช้ของมนุษย์ยุคก่อนค่ะ ที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะ เป็น พื้นที่ที่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกศิลาจารึกภาษามอญ ภาษาเขมร รวมไปถึงสิ่งก่อสร้าง ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในอารยธรรมเขมรเป็นจำนวนมากค่ะ สถานที่สำคัญที่ทำให้เราเห็นถึง อารยธรรมเขมรก็เช่น ปราสาทหินพิมาย ปราสาทเนินกู่ในจังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมรุ้งในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ วัฒนธรรมที่ปรากฏในเขตอีสานปัจจุบันนี้ ไม่ได้แสดงว่าสืบทอดมาจากวัฒนธรรมขอมค่ะ แต่ว่ามีวัฒนธรรมอีกวัฒนธรรมหนึ่งค่ะ เรียกว่าวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำโขง นักเรียนทุกคนน่าจะรู้จักแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำโขงก็คือทำให้เรามีภาษาและมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับลาวค่ะ เราก็มาดูนะคะ เขาบอกว่าอาณาจักร ล้านช้าง อ่า นี่คือแผนที่นะคะ สมัยก่อนเรายังไม่ได้เป็นแยกเป็นประเทศในปัจจุบันนะคะ เราก็จะเรียกกันว่าเป็นอาณาจักรนะคะ อ่า อันนี้คือของไทยใช่ไหมคะ ที่เราเรียนรู้เป็นอาณาจักรอยุธยา ส่วนตรงนี้ค่ะ นักเรียนมาดู เส้นสีม่วงๆฟ้าๆตรงนี้คือเป็นเส้นที่แสดงถึงแม่น้ำค่ะ ซึ่งแม่น้ำที่ไหลพาดตั้งแต่อาณาจักรเขมรนะคะ ไปจนถึง อ่า ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ เหนือไปเลย นะคะ ก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ เรามาดูค่ะ ตรงฝั่ง ฝั่งไหนคะ ลองดูซิ นี่คือฝั่งขวาค่ะ ตรงฝั่งขวาของแม่น้ำโขง จะมีเมืองสำคัญอยู่ค่ะ คือเมืองเวียงจันทร์ตรงนี้ค่ะ เวียงจันทร์ มีเมืองอะไรอีกคะ มีเมืองหลวงพระบางค่ะ ก็คืออยู่ในอาณาจักรล้านช้างใช่ไหมคะ และมีเมือง จำปาสักนะคะ นี่คืออยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศลาวนั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงตรงนี้นะคะ ปัจจุบันก็คือเป็นฝั่งของไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเมื่อก่อนจะมีชื่อว่าเมืองโคตะบองนะคะ ปัจจุบันก็คือนครพนมค่ะ เมืองหนองหานหลวง ปัจจุบันก็คือจังหวัดสกลนครค่ะ นี่ค่ะคือแผนที่เมื่อสมัยที่เป็นแบบประวัติศาสตร์ในอ่าเมื่อเรายังไม่ได้ตั้งรัตนโกสินทร์ค่ะอันนี้คือบอกถึงที่มาก่อนว่าทำไมภาษาอีสานถึงคล้ายกับภาษาลาว เพราะเรามีวัฒนธรรมร่วมกันนั่นเองค่ะโอเคค่ะ เราก็มาดูพอเข้าสู่ยุคสมัยของกรุงธนบุรี แล้วก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ก็มีการทำศึกสงครามค่ะ ซึ่งฝั่งไทยทำศึกชนะกับอาณาจักรเวียงจันทร์หลวงพระบางและจำปาสักค่ะ จึงได้อพยพผู้คนเข้ามาจากฝั่งอ่าฝั่งซ้ายเข้ามาทางฝั่งขวาค่ะ ทำให้ปัจจุบันค่ะ ชาวอีสานมีภาษาและมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับชาวลาวประเทศลาว แล้วก็ภาษาไทยถิ่นอีสานนะคะ เราสามารถเรียกว่าภาษาลาวก็ได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะก็คือคำตอบค่ะเหตุผลที่มาว่าทำไมอีสานกับลาวถึงคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าเรามีการอพยพใช่ไหมคะ จากฝั่งฝั่งซ้ายของของแม่น้ำโขงเข้ามาฝั่งขวาก็คือเรามีอะไรคะ มีความเป็นพื้นที่อาณาเขตใกล้เคียงกันนะคะ เราก็เลยเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูถึงภาคอีสานปัจจุบันก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปัจจุบันค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของอ่าการแบ่งแบบเป็นยังไงคะ เป็นแบบกว้างๆคุณแพมก็จะแบ่งออกมาเป็นสอง สองตอนก่อนนะคะ ก็คือในทั้งหมดเท่าไหร่คะ ในทั้งหมด สิบเก้า จังหวัดคุณแพมก็จะแบ่งออกมาเป็นสอง สองอาณาเขตนะอาณาเขตที่หนึ่งเราจะเรียกว่าอีสานตอนบนหรืออีสานเหนือค่ะ จะเป็นเขตลุ่มแม่น้ำโขงและแม่น้ำสงคราม จะมี สิบ จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร สิบ จังหวัดนี้จะอยู่เป็นอีสานตอนบน ส่วนอีกเก้าจังหวัดค่ะ จะอยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำชี แม่น้ำมูลค่ะ จะเรียกว่าเป็นอีสานตอนล่างหรืออีสานใต้ค่ะ จะมีเก้าจังหวัดคือ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ชัยภูมิ และจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งสำเนียงของทั้งสอง สองอาณาเขตนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะสำหรับอีสานใต้ค่ะ เราจะพบว่ามีประชากรที่เป็นผู้พูดภาษาเขมรมากที่สุดถึง หนึ่งล้านสี่แสนคน โดยพบหนาแน่นในจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษค่ะ ทำให้เกิดความแตกต่างกับส่วนที่เป็นเขตอีสานเหนือนะคะ ซึ่งในโซนอีสานเหนือค่ะ จะใช้เป็นภาษาลาวก็คือภาษาอีสานนั่นเองค่ะ เป็นภาษาของคนส่วนใหญ่ค่ะ ที่กระจายไปทั่วทั้งภาค
สำเนียงกลางภาษาอีสานคืออะไร สวัสดีครับ เมธาสิทธิ์จากช่องเกษมทีวีนะครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆอยู่กับรายการอีสาน Easy อี พี สอง นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง สำเนียงภาษาอีสานสำเนียงไหนที่เป็นสำเนียงกลางมาตรฐานครับ ก็ถ้าจะให้พูดถึงสำเนียงลาวหรือภาษาอีสานบ้านเรานะครับ ก็จะถูกจัดแบ่งเป็นหกสำเนียงใหญ่ๆนะครับ ก็สำหรับข้อมูลที่ผมจะนำมาพูดในคลิปนี้นะครับ ผมขออ้างอิงมาจากกรมศิลปากรนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่สำเนียงแรกกันเลยครับ นั่นก็คือสำเนียงอีสานลาวเวียงจันทน์นะครับ สำเนียงนี้จะมีใช้ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะครับ ในประเทศลาวเนี่ยเขาจะใช้ในพื้นที่เมืองหลวงนะครับ นั่นก็คือนครหลวงเวียงจันทน์ครับ แล้วก็แขวงบริคำไซครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีใช้ในเขตพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูครับ แล้วก็จะมีบางจังหวัดนะครับที่ใช้ในบางอำเภอ เช่น ขอนแก่น หนองคาย ยโสธร ศรีสะเกษ แล้วก็อุดรนะครับห้าจังหวัดนี้ก็จะใช้ในบางอำเภอบางพื้นที่ครับ มาต่อกันที่สำเนียงที่สองกันเลยครับ สำเนียงนี้นะครับมีชื่อว่าภาษาลาวเหนือนะครับ สำเนียงนี้นะครับก็มีใช้ในทั้งประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยเหมือนกันครับ ในประเทศลาวนะครับเขาก็จะใช้ในเขตพื้นที่แขวงหลวงพระบาง แขวงอุดมไซ แล้วก็แขวงไซบุรีครับผม ส่วนในประเทศไทยนะครับก็มีใช้เหมือนกันครับ แต่ว่าใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับ อาจจะมีใช้ในบางอำเภอเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการใช้แบบทั่วจังหวัดนะครับ อย่างเช่นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็จะมีใช้ในบางอำเภอครับ เช่นอำเภอน้ำปาด อำเภอบ้านโคก แล้วก็อำเภอฟากท่าครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอำเภอเลยครับที่ใช้สำเนียงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะครับ ว่ามีอำเภออะไรบ้าง ต่อไปสำเนียงที่สามครับ สำเนียงนี้นะครับมีชื่อว่า สำเนียงภาษาลาวตะวันออกเฉียงเหนือครับ ก็สำเนียงนี้นะครับเป็นสำเนียงที่มีการพูดน้อยที่สุดแล้วนะครับ ก็จะมีในทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะครับ ในประเทศลาวเนี่ยเขาจะใช้ในพื้นที่แขวงเชียงขวางแล้วก็แขวงหัวพันครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับก็หลักๆแล้วก็จะมีอำเภอบ้านผือ อำเภอหนองหาน อุดรธานีครับที่ใช้อยู่นะครับ ต่อไปสำเนียงที่สี่ครับ สำเนียงนี้นะครับมีชื่อว่าสำเนียงภาษาลาวกลางครับผม มีใช้ในทั้งประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยนะครับ ในประเทศลาวเนี่ยเขาจะใช้ในแขวงสะหวันนะเขตแล้วก็แขวงคำม่วนครับผม ส่วนจังหวัดที่ใช้ในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีมุกดาหาร สกลนคร นครพนมครับ แล้วก็มีใช้ในบางอำเภอของบึงกาฬด้วยครับ ต่อไปครับสำเนียงที่ห้านะครับสำเนียงนี้มีชื่อว่าสำเนียงภาษาลาวใต้นะครับผมในประเทศลาวเนี่ยจะมีใช้ในแขวงเซกองแขวงจำปาสักแขวงสาละวันแล้วก็แขวงอัตตปือครับส่วนในประเทศไทยนะครับเราก็จะมีใช้ในจังหวัดยโสธรจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษครับ มาดูสำเนียงสุดท้ายกันเลยครับสำเนียงนี้นะครับมีชื่อว่าสำเนียงอีสานลาวตะวันตกนะครับสำเนียงนี้นะครับเป็นสำเนียงที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้นะครับเพราะถูกจัดเป็นสำเนียงมาตรฐานหรือสำเนียงกลางของอีสานบ้านเราครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันได้กลายเป็นสำเนียงกลางของอีสานนะครับก็เพราะว่าไม่มีใช้ในประเทศลาวครับแล้วก็ ในไทยเนี่ยเราใช้หลายจังหวัดนะครับ ก็จังหวัดที่ใช้ในประเทศไทยนะครับก็จะมีร้อยเอ็ดมหาสารคามอุดรธานีกาฬสินธุ์บุรีรัมย์แล้วก็หนองคายในบางอำเภอครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะพูดภาษาอีสานแบบมาตรฐานแบบเป็นภาษาอีสานกลางๆนะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆเนี่ยไปฟังคนอีสานที่อยู่แถวๆร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามพูดนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเขาพูดยังไงสำเนียงเขาเป็นยังไงครับ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าสำเนียงอีสานอื่นๆจะไม่สำคัญจะไม่ดีนะครับมันก็ดีเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่า สำเนียงที่คนใช้เยอะสุดก็เป็นคนร้อยเอ็ดคนกาฬสินธุ์มหาสารคามประมาณนี้นะครับ
เฮาถูกครอบจนคิดว่า พื้นถิ่นมันคือรากเหง้าวัฒนธรรม พื้นถิ่นคือภาษา เอาเอาสเปซเป็นภาษาที่ดินที่อยู่ที่ดอนนี่มันมันเป็นที่เป็นสถานที่ ซื่อๆแต่ว่าภาษาอยู่ในเทิงนี่มันหลายในภาคอีสานนี่มีคนเว้าไล่ตั้งแต่ไทย จังหวัดเลยเนาะก็เว้าภาษาไทยเลยไทยเลยไปไปตลาดแม่ให้เงินได้แปดบาทซื้อผักกาดแกงใส่เขียดเป็นแต่ขี้เดียดแกงเขียดใส่ผักกาดอันนี้ก็คือนี่คือไทยเลยฮอดชัยภูมิก็เว้าชัยภูมิชัยภูมิมันยังมีเว้าไทยนำเนาะแล้วก็มาถึงโคราชก็พูดโคราชแหลงเอ่อพูดโคราชกินข้าวหรือยังไอ้นายถ้าสำเนียงโคราชก็ไล่มาถึงนางรองน้องกี่นางรองพอมาถึงประโคนชัยก็เริ่มพูดเขมรนะครับปราสาทสังขะพูดเขมรไล่ลงมาอีกก็เว้าซวยเว้ากุย ทางศรีสะเกษออกมาทางอุบลก็สำเนียงลาวอุบลก็ก็สิเป็นลาวไปเสียเลยย่อย <laughs> ก็สิเมื่อเฮือนเสียงสระเอือกรุงเทพชัดเจนแห้งเอ่อขึ้นไปทางอำนาจก็สิเป็นคล้ายๆอุบลพอขึ้นไปทางมุกดาหารไปทางพุทธก็สิเริ่มมีภาษาพูดไทยภาษาย่อภาษาหลายเต็มไปหมดคือมันมีภาษาหลายแห้งในนี่เอาแค่ศรีสะเกษอ่ะเขาจะบอกว่ามีสี่ภาษาเนาะ ภาษาลาว ภาษากุยภาษาเยอกับภาษาไทย <laughs> ภาษาเขมรนำประมาณนี้
และวันนี้ค่ะ ครูแพมก็ไม่พลาดที่จะมีตัวอย่างคำศัพท์นะคะ เป็นคำภาษาไทยถิ่นอีสานมาสอนเพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียน บางคำนักเรียนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว บางคำอาจจะเป็นคำใหม่ ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนและก็จำคำศัพท์เหล่านี้ให้ดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะใน PowerPoint ของคุณครู
ฝั่งซ้ายค่ะจะเป็นภาษาไทยถิ่นอีสาน ส่วนฝั่งขวาจะเป็นคำแปลก็คือเป็นภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง เว้า เว้า แปลว่า พูด นักเรียนสามารถอ่านพร้อมครูหรืออ่านตามครูได้นะคะ คำที่สอง สุน สุน แปลว่า โมโห คำที่สาม กระจอง กระจอง แปลว่า ทัพพี คำที่สี่ สีดา สีดา แปลว่า ฝรั่ง คำที่ห้า เบิ่ง เบิ่ง แปลว่า มอง คำที่หก กะโป๋ กะโป๋ แปลว่า กะลา คำที่เจ็ด บักนัด บักนัด แปลว่า สับปะรด คำที่แปด แซบ แซบ แปลว่า อร่อย คำที่เก้า ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋ว แปลว่า โกหก คำที่สิบ ค่อย ค่อย แปลว่า ข้าพเจ้า คำที่สิบเอ็ด เมือ เมือ แปลว่า กลับ คำที่สิบสอง กิ๋น กิ๋น แปลว่า กิน คำที่สิบสาม แล่น แล่น แปลว่า วิ่ง คำที่สิบสี่ ฮัก ฮัก แปลว่า รัก คำที่สิบห้า บักหุ่ง บักหุ่ง แปลว่า มะละกอ คำที่สิบหก ป้อ ป้อ แปลว่า พ่อ คำที่สิบเจ็ด สร้าง สร้าง แปลว่า ช้าง คำที่สิบแปด กะปอม กะปอม แปลว่า กิ้งก่า คำที่สิบเก้า เกิบ เกิบ แปลว่า รองเท้า คำที่ยี่สิบ แถน แถน แปลว่า เทวดา คำที่ยี่สิบเอ็ด ท่ง ท่ง แปลว่า ทุ่ง คำที่ยี่สิบสอง เฮ็ด เฮ็ด แปลว่า ทำ เฮ็ดเวียด เฮ็ดเวียด แปลว่า ทำงาน คำที่ยี่สิบสาม กะต้า กะต้า แปลว่า ตะกร้า คำที่ยี่สิบสี่ เซา เซา แปลว่า หยุด คำที่ยี่สิบห้า บักเสี่ยว บักเสี่ยว แปลว่า เพื่อนเกลอ คำที่ยี่สิบหก ม่วน ม่วน แปลว่า สนุก
และคำสุดท้ายคำที่ยี่สิบเจ็ด คันคาก คันคาก แปลว่าคางคก นอกจากจะมีคำศัพท์ภาษาไทยถิ่นอีสานมาเป็นความรู้ให้กับนักเรียนในวันนี้แล้ว คุณครูก็มีตัวอย่างประโยคภาษาไทยถิ่นอีสานมาฝากกันค่ะ ประโยคที่หนึ่ง มาแต่ไส มาแต่ไส แปลว่า ไปไหนมา ประโยคที่สอง กินข้าวแล้วบอ กินข้าวแล้วบอ แปลว่า กินข้าวหรือยัง ประโยคที่สาม บ่พ้อกันโดนแล้วเนาะ บ่พ้อกันโดนแล้วเนาะ แปลว่า ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ประโยคที่สี่ งึดแฮงงึดหลาย งึดแฮงงึดหลาย แปลว่า ประหลาดใจเหลือเกิน ประหลาดใจมาก ประโยคที่ห้า งามเติบงามหลาย งามเติบงามหลาย แปลว่า สวยมาก ประโยคที่หก เซาเว้าเซาปาก เซาเว้าเซาปาก แปลว่า หยุดพูด ประโยคที่เจ็ด พออยู่พอเซา พออยู่พอเซา แปลว่า พอกินพออยู่ ประโยคที่แปด สูนแฮง สูนแฮง แปลว่า โมโหมาก เป็นไงบ้างคะ กับตัวอย่างประโยคที่ครูให้มา บางประโยคนักเรียนอาจจะรู้ความหมายอยู่แล้ว บางประโยคอาจจะเป็นความหมายใหม่ๆ คำศัพท์ใหม่ๆสำหรับนักเรียนค่ะ จริงๆคำในภาษาอีสานก็มีอีกหลากหลายคำเลยค่ะ แต่ว่าคุณครูก็ยกตัวอย่างคำที่เรามักจะเจอในบทเรียนของป ห้า เรา เรามักจะเจอในชีวิตประจำวัน หรือว่าอาจจะเจอในข้อสอบประมาณนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างมา หากนักเรียนต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะ เทคโนโลยีใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ อินเทอร์เน็ตนะคะ เว็บไซต์ต่างๆ หรืออะไรคะ แหล่งข้อมูลต่างๆที่น่าเชื่อถือ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นอกเหนือจากที่ครูแพมสอนมาค่ะโอเคค่ะ วันนี้เราก็เรียนรู้เรื่องของภาษาไทยถิ่นอีสานจบไปแล้ว ก่อนที่เราจะจบคาบเรียนวันนี้ค่ะ ครูแพมก็มีการบ้านมาฝากค่ะ การบ้านของเราก็ไม่ยากค่ะ ก็คือเป็นการอ่านบทอ่านเสริมเรื่องจิตที่ควรพัฒนา จิตสาธารณะ อยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้า ยี่สิบเจ็ด ถึงหน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ นักเรียนลองเปิดดูนะคะ จะเป็นบทอ่านเสริมค่ะ ซึ่งเป็นบทที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่มีจิตสาธารณะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระอุดมประชาธร เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามนายดาบวิชัยผู้สร้างป่า หรือจะเป็นครูสุธาสินีน้อยอินหรือครูติ๋วนะคะ หรือจะเป็นโครงการแพทย์อาสาและโครงการครูอาสา เหล่านี้ค่ะก็เป็นอ่าเป็นอะไรคะ เป็นบุคคลเป็นองค์กรที่ทำเพื่อทำเพื่อใครคะทำเพื่อประโยชน์ประโยชน์ส่วนรวมของสังคม เป็นเนื้อหาที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนจะได้ข้อคิดได้แรงบันดาลใจในการที่จะทำความดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมเคลียร์การบ้านที่นักเรียนยังไม่ส่งนะคะ ย้อนกลับไปดูว่าเรายังไม่ทำอันไหน หรืออันไหนที่เรายังทำไม่เสร็จ นักเรียนสามารถที่จะทำแล้วก็ส่งย้อนหลังได้นะคะ โดยการส่งผ่าน line ส่วนตัวครูแพมได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนภาษาไทยถิ่นอีสานในวันนี้ค่ะ ครูแพมมีอีกหนึ่งบทเพลงสนุกๆมาฝาก เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆ และคิดว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะรู้จักค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะครูไม่ได้จะให้ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงใจเพียงเดียวค่ะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ใหม่ๆ เรียนรู้การใช้คำภาษาถิ่นมารวมเป็นประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ
ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูพานวัดปฏิหารย์พระแดงนางอายองค์พังคีนี้ตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดทอดคนคอย สาวเต่าง้อยต้อยตามอายบ่จำสัญญาวางปล่อยแม้ความหวังพังลงลมลอยแม้ความหวังพังลงลมลอยวัดเต่าง้อยอ้อยใจให้อายคืนบ้านเฮาสาวเต้าง้อยรอคอยอายเต้าง้อยรอคอยอายเต้าง้อยรอคอยอายเต้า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 ง้อยเต้าง้อยเต้าง้อยเต้าเต้าเต้าง้อยไม่มีเสื่อมคลายมาหลายพ่อถอยสาธุเด้อพญาเต่างอยลูก กระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลตกมามือนี้ได้มาขอโชค มามือนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยช่วยโบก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 ที่อายขึ้นเต่างอย
ครูแพมขอขอบใจลูกๆนักเรียนชั้นป ห้า ทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือตั้งใจเรียนตั้งใจดูวิดีโอการสอนจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอตัวลาไปก่อนให้ลูกๆทุกคนนะคะตั้งใจเรียนตั้งใจทำการบ้าน สวัสดีค่ะ